ฮัลโหล มาดูอาหารป้ายเหลืองที่โลตัสกันจ้า วันนี้มาค่ำนิดหนึ่งเนาะ โซนเบเกอรี่ก่อนเลยแก อยู่ด้านหน้าเนาะ ก็จะมีเนี่ยเธอ 3 บาท อันนี้ 3 บาทนะแก จาก 14 บาท แล้วก็อีกอันนึง อันนี้ก็ 6 บาทเธอ จาก 25 ฉันได้ไปเนาะ ฉันได้เบเกอร์ไปหนึ่ง แล้วก็ได้ขนมปังแพรไปหนึ่ง ราคาตามนั้นเลย มาดูอาหารสดแก ดูตีนกงตีนไก่เนาะ อันนี้คือหมูบดแก คือหมูบด แล้วก็นี่เนื้อไก่ น่องไก่ สะโพกไก่ ปีกไก่ ปากเป็ดก็มีแก เนื้อหมู โอ๊ย ป้ายเหลืองละลานตา ราคาตามในป้ายเลยนะแกดูดิ อันนี้ 19 บาท ฉันจะบอกว่าที่เห็นอยู่ในนี้ป้ายเหลืองที่ฉันกวาดมาทั้งหมดเลยนะ ฉันเอามาหมด เอามาเข้าช่องฟรีซไว้เนาะแก คือมันยังกินได้นานไง คือเอาเข้าฟรีซไว้ จะกินก็ละลายเนาะ นี่คือส่วนมาฝั่งของลูกชิ้นปลาแก นี่คือลูกชิ้นปลาที่ทำชาบงชาบูไง ลูกชิ้นปลาลูกเต๋าเนาะ อันนี้คือไส้กรอกเธอ 36 บาท อันนี้ไส้กรอกนมเธอ ดิฉันก็เอาไป เดี๋ยวจะไปทอดกินจ้า ดู เดี๋ยวเราไปดูโซนผักกันเนาะ อันนี้คือฉันเอาลงตะกร้าแล้วนะ ที่ฉันเอาเมื่อกี้อะ โซนผักแกก็มีชุดสุกี้ เหลือ 16 บาท อีกอันหนึ่งคือเพิ่งแปะแค่ป้ายเดียว ต้องรอมันแปะสองป้ายก่อนนะ ถึงจะลดถูกกว่านี้ ก็เลยเอาอัน 16 บาทไปเนาะ ดูตะกร้าฉัน ดูตะกร้าฉัน เต็มแล้วจ้า เดี๋ยวเราไปคิดตังค์กันเลยเนาะ เดี๋ยวมาดูว่าทั้งหมดนี้คิดตังค์ออกมาแล้วจะเท่าไหร่นะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือ 273 บาทจ้า